รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาราชมงคลพระนครประกาศศักยภาพโชว์ผลงานแฟชั่นดีไซน์ในงาน Central World Fashion Week 2023
คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นำทีมนักศึกษาร่วมเปิดแสดงแฟชั่นดีไซน์ภายในงาน The Cocoon Central World Graduate Fashion Week 2023 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา โดยนำผลงานปริญญานิพนธ์ด้านแฟชั่นดีไซน์ ของนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ จำนวน 17 ชุดผลงาน ภายใต้คอนเซปต์ Butterfly Soul จิตวิญญาณของผีเสื้อ ที่สื่อถึงการเกิดของสรรพสิ่งของสิ่งมีชีวิต โดยมีอาจารย์นฤพน ไพศาลตันติวงศ์เป็นที่ปรึกษา เข้าร่วมเปิดรันเวย์ พร้อมกับดีไซเนอร์รุ่นใหม่จากนิสิตนักศึกษาสถาบันต่างๆ และเหล่าดีไซเนอร์ไทยและทั่วโลก พร้อมกับแฟชั่นแบรนด์ชั้นนำ ภายใต้แคมเปญ Central World Fashion Citizen ในโอกาสนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธา แข่งเพ็ญแข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ให้เกียรติขึ้นรับช่อดอกไม้ และร่วมเป็นกำลังใจ และชมผลงานของนักศึกษาคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นอีกด้วย นันทนา ศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน